แล้ว U21 ล่ะครับกับการที่ เรายกคำว่า U21 ออกไปเลยเนี่ย มันจะเกิดลีก U21 ไหมครับสำหรับในอนาคตหรืออะไรก็ตาม
คือก็จริงๆเนี่ยเป็นนโยบายของท่านนายกนะครับที่อยากจะให้มีการแข่งขัน U21 แต่เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะครับไอ้ทีมใหญ่เนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่ามันจะได้กลับมาเตะและจะเตะในสภาพไหนนะครับ
อืม อืม
ก็คิดว่าปีนี้เนี่ยการแข่งขันใน U21 อาจจะไม่ทันการนะครับอาจจะติดขัดด้วย
ครับ
อุปสรรคหลายอย่างก็เลยเลื่อนไอ้ U21 เนี่ยออกไปก่อนนะครับ
ครับ
แต่ก็ยังมีแนวความคิดว่าอยากจะจัด ลีกการแข่งขันของ U21 นะครับเพื่อที่จะได้ต่อเนื่องกับการแข่งขันยูธลีกจากรุ่น U19 ขึ้นมาเล่นอยู่ใน U21 ต่อไป
อืม อืมใช่ครับพอพูดถึงยูเนี่ยผมถามต่อหน่อยว่าสมาคมที่เมื่อก่อนคุยกันไว้ว่าบูรณาการของเยาวชนนะครับ
ครับ
ทั้งโค้กครับทั้งกรมพละทั้งยูทของกกทสรุปแล้วตอนนี้สมาคมได้ เอามาเป็นแม่งานกี่เจ้าแล้วครับเพราะว่ามันยังไงมันก็ต้อง มีการเรียนการสอบยูทีมชาติอะไรก็ตามเนี่ยเยอะมากอะครับ ที่เราเคยคุย
คือตอนนี้เนี่ยที่สมาคมทำนะครับเราได้มีการประสานงานแล้วก็ทำงานร่วมกันกับกกท.ในเรื่องของการจัดยูธลีกนะครับก็ได้ข้อตกลงร่วมกันว่ากกท.เนี่ยก็จะสนับสนุนเรื่องของงบประมาณในการจัดการแข่งขันนะครับบางส่วนแล้วก็สมาคมเนี่ยก็จะเอายูธลีกเนี่ยมาจัดการแข่งขันเพื่อให้มันสอดรับแล้วก็ให้มันตรงล็อกกับปฏิทินการแข่งขันของเวทีทีมชาติในระดับนานาชาตินะครับ
อืม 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 ครับ
ทั้งรุ่นไม่เกิน17ทั้งรุ่นไม่เกิน19ปีนะครับมันก็จะมีการจัดโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยให้มันสอดคล้องกับเวทีในการแข่งขันในระดับ
ครับ
AFF หรือว่า AFC เนี่ย
อืม อืม
ให้มันเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็คือข้อตกลงที่ได้ร่วมกันก่อน ส่วน รายการฟุตบอลที่จัดโดยเอกชนซึ่งเป็นต้องถือว่าเป็นรายการที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็อยู่กับวงการฟุตบอลไทยมานานไม่ว่าจะเป็นโค้กนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น King Power นะครับไม่ว่าจะเป็นช้างชมพูออมสินเนี่ยนะฮะผมก็คิดว่า
อืม
ในปีนี้นะครับหลังจากที่สถานการณ์ โควิดนะครับแล้วก็คงจะต้องมาคุยกับทาง บริษัทเอกชนในแต่ละรายในการจัดการแข่งขันในแต่ละรุ่นนะครับรวมไปถึงฟุตบอลของกรมพละด้วยว่าเราจะมาคุยกันและหาแนวทางสำหรับการจัดการแข่งขันร่วมกันเนี่ยได้แบบไหนอย่างไร
ครับ
นะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยเท่าที่ได้ประสานกับทางกกท.เนื่องจากว่างบประมาณส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นงบประมาณจากกกท.
อืม ครับ
และ เรา ดูแนวโน้มแล้วก็เป็นไปได้ยากนะครับที่ฟุตบอล เด็กเนี่ย
อืม
มันจะกลับมาเตะได้ก่อนในช่วงเดือนกันยา คือยังไง Football ใหญ่ถ้า
อืม
Thaileague เนี่ยไปเตะหลังไปเตะตั้งแต่กันยาเป็นต้นไปเนี่ย บอลเยาวชนทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยมันก็คงจะล้อกันไปนะครับ
ครับ
ทีนี้ทางกกท.ก็ประสานมาว่าถ้ามันแข่งหลังจากเดือนกันยาไปแล้วเนี่ยมันก็จะเลยปีงบประมาณ
อืม
เพราะปีงบประมาณของประเทศไทยเนี่ยมันเริ่มจากวันที่1ตุลาจนไปชนวันที่30กันยานะครับ
อืม
ก็คิดว่าอาจจะไม่ทันปีงบประมาณในปีนี้และ
โอ
ทางรัฐบาลเองทางกกท.เองก็คิดว่าจะเอาเงินงบประมาณที่มาจัดการแข่งขันต่างๆเหล่านี้เนี่ย
้ ครับ
ไปช่วยเหลือไปเยียวยา
อืม
วงการกีฬานะครับในภาพรวมก่อน
อืม
ปีนี้
อืม
การแข่งขันยูธลีกก็จึงอาจจะต้องเลื่อนออกไปเป็นช่วงการแข่งขันตั้งแต่ปลายปีหรือว่าช่วงต้นปีในปี 2564 ครับ
ครับ สรุปยูทลีกเนี่ยมีกี่รุ่นครับและรุ่นยังเหมือนเดิมไหมครับ13 15 17 19ไหมครับ
ก็จะเป็น13 15 แล้วก็ 19 นะครับ
17อ่ะ
ครับก็จะขยับไปเล่นเป็น 19 เลยครับ
โอ้มีแค่3รุ่น ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าทางสโมสรอาชีพเนี่ยก็ต้อง มีส่งหนึ่งรุ่นถูกต้องไหมครับ
ครับใช่ครับ
อ่า17ไม่มีนะขยับไปรวม
ทีนี้เรื่องของการส่งทีมเนี่ยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวคงจะต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่า เรา จะให้สิทธิ์ของสโมสรเนี่ยทั้ง Thaileague 1จนไปถึง
อืม
Thaileague 3เนี่ย ร่วมในการส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันยูธลีกอย่างไรนะครับ
ครับ ปกติใช้ชื่อสโมสรที่ผ่านมา
ใช่ครับใช่ครับซึ่งก็ส่วนมากจริงๆมันมีอยู่ใน
เนาะ
club licensing อยู่แล้วที่จะต้องมีทีมเยาวชน
ครับ
ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันนะครับแต่เนื่องจากว่าปีนี้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้นะครับก็
อืม
อาจจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับสำหรับสโมสรที่จะต้องมาโฟกัสเรื่องของเยาวชนสำหรับในการจัดการแข่งขันยูธลีกด้วยนะครับก็อาจจะมีการผ่อนผันออกไปในช่วงปลายปีหรือว่าช่วงต้นปีหน้าครับ